รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แป้งนี่ไม่ต้องผสมเหรอแม่
อะไรนะ
แป้งคือ
ไม่แป้งอเนกประสงค์เลยแล้วก็ใส่ผงฟูใส่เบกกิ้งโซดา
แต่ใส่เท่าไหร่ไม่รู้ใช่ไหม
มีสูตรนี่ก็มีสูตรใส่กี่
โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ทำได้อย่างเงี้ย
นี่มันเป็นแค่ขั้นแรกเฉย
จริงครูติ๊กมีไม้พายตรงนั้นนะครูติ๊กมาปาดข้างบนไม่ใช่ไม้พายสิ อะไรไม้นวดแล้วครูติ๊ก
ไม่มีเทคนิคนะเห็นไหม้
โอ ไม่ใช่แบบว่าเอามือลงไปใส่ได้ง่าย
กิ้งไงถูกไหม
เออนั่นแหละทุกให้มันแบนอ่ะใช้ได้
ถ้าครูจะใช้มือครูเอาไม้ออกไว้ข้างๆ
ใช้มือกด
ต้องหลุดออกมาใช่ไหมจริงๆก็
ถ้าหลุดก็ดี เออนั่นแหละ เออจากบนล่างเก่งมาก
แต่คราวนี้เราลองเอาหลายๆชั้นเอาปะ
เอาเลยตามสบาย
ไปเลย
เขาดีใจจังเลยที่เขาทำ
พูดสิ
scone ครั้งแรกอะ ติ๊กต้องเริ่มจากชายโพสผู้หญิง
มา action คุณติ๊ก scone เสร็จแล้วดราม่าปะ
พี่เปิ้ล เวลาที่เอาของลงเป็นโยคะเขาห้ามโค้งอย่างนี้มันเจ็บหลังไม่ต้องงอเข่าแล้วย่อลงเอาใหม่
ชัด
เออ เออยังไงก็ยังได้แต่อย่าโค้งหลังลงเดี๋ยวมันเจ็บ ยิ่งตัวอ้วนอยู่ด้วย
scone เสร็จแล้วกินแต่ scone กันก่อน เด็กหนึ่ง
ชี้ชางอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออ โฟก่อนแล้วค่อยกิน
เข้าใจเข้าใจ
แล้ว
อ่ะ ตอนครูอยู่กับกิน scone เหรอ
อืม
อร่อยเท่านี้ป่ะ กินดิ
อืม
เทคหนึ่งน้ำชา scone tea time
อ่ะ เวลาที่พอเหมาะพอดีนะคะจะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างงดงามค่ะและก็สมบูรณ์นะคะเวลาที่มากไปก็อาจจะทำให้ scone เราไหม้หรือเวลาที่น้อยไปก็อาจจะทำให้ scone เราอย่างไม่สุกนะคะวันนี้อบ scone ก็เลยพูดถึงเรื่องเวลา ก็เลยเริ่มต้นทำท่านะคะ วางมือวางเข่าลงที่พื้นค่ะเขาเรียกว่า4จุดวางลงที่พื้นนะคะมือ2เข่า2ข้อมือหัวไหล่ให้ตรงกันนะคะเราเริ่มต้นท่าแมวกับท่าวัวนะคะเพื่อที่จะยืดบริเวณกระดูกสันหลังของเราค่ะเราก็ทำท่าแมวก่อนนะคะแล้วก็ท่าวัวต่อด้วยท่าวัวท่าแมวก็คือเราจะกดคางชิดอกโกงหลังทำตัวให้เราเหมือนแมวเวลาที่มันกำลังโกรธ ส่วนท่าวัวเราก็จะแอนหลังแล้วก็เงยหน้าขึ้นนะคะ ยืดลำคอด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำท่าแมวบิดตัวนะคะ เรากลับมาท่า 4 จุดวางลงที่พื้นอีกครั้งหนึ่ง เรายกแขนข้างขวาขึ้น สอดแขนขวาใต้รักแร้ซ้าย หูขวาแตะลงไปที่พื้นนะคะ การทำแมวบิดตัวก็จะทำให้คลายบริเวณกระดูกสันหลังเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยกแขนข้างซ้ายขึ้น เอามือซ้ายจับที่ต้นขาข้างขวา เพื่อที่จะยืดหัวไหล่ข้างซ้าย ทีนี้เราจะเริ่มท้าทายตัวเองมากขึ้นนะคะ เราเริ่มต้นนะคะ ด้วยการตั้งส้นเท้าข้างซ้าย ยกขาข้างซ้ายขึ้นก่อน ถ้าทำได้มากกว่านั้นนะคะ เราพับเข่าข้างซ้าย มือที่เราจับต้นขาอยู่ปล่อยออกมาแล้วจับที่ปลายเท้าซ้ายค่ะ แล้วค่อยๆเตะขาเตะเข่าให้ขึ้นหาเพดานสูงขึ้น จากนั้นก็ปล่อยมือออกค่ะ วางมือกลับมาท่า 4 จุดวางลงที่พื้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำท่าแมวบิดตัวคลายหลังอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะคะ สอดแขนขวาเข้าไปใต้รักแร้ซ้ายอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้นะคะ เราตั้งส้นเท้าข้างซ้าย ยกขาข้างซ้ายขึ้นกระดกเท้าไว้ งอเข่า แตะข้อศอกค่ะ พอใช้ลมหายใจเข้าเราเหยียดขาข้างซ้ายตรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พอหายใจออกเราเกร็งหน้าท้องแขม่วท้อง วางเข่าแตะศอก ทำสัก3รอบ ในรอบสุดท้ายถ้ารู้สึกว่าเราสมดุลแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นแล้ว เราลองตั้งส้นเท้าข้างขวา ลอยเข่าขวาขึ้น โดยที่เข่าข้างซ้ายยังวางที่ข้อศอกอยู่นะคะ แล้วเราค้างท่าไว้ หลังจากนั้นเราก็ทำสลับข้างค่ะ อย่าลืมนะคะ โยคะเล่นได้ทุกที่ค่ะ แม้กระทั่งในบ้านของเราเอง แม้เวลาที่เราทำ scone อบขนมค่ะ จะบอกว่าอันนี้เป็นฝีมือติ๊กครั้งแรกนะคะ เก่งมาก อันนี้น้ำชาเป็นฝีมือพี่เปิ้ลชงมานะคะ อร่อยมากค่ะ โอเคยัง <laughs>